สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ เห็นบ่เนาะ มืดตื้อๆ บ่เนาะ ใส่โทรศัพท์จับถ่ายนะครับเด้อ บ่มีขากล้องนะครับนะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งไฟถนนที่เขาเจ้าขยายใหม่แล้วแล้วครับ ตีเส้นจราจรแล้ว ติดไฟแล้ว เพราะเอฟซีบอกมาว่า ไฟเขาเจ้าเดินสว่างไสวแล้ว ซั่นว่า เอ้า ไปดูพิสูจน์กันนะครับเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าจริงเท็จจั่งใดนะครับ ต้องไปเบิ่งกันนะครับ คันเขาเจ้าเว้าซื่อๆ นี่ เฮาบ่ไปเบิ่งนี่มันก็สิ <laughs> คันเว้าแม่นบ่ คันเขาเจ้าเว้าแล้ว เฮาบ่เบิ่ง เฮาบ่ไปพิสูจน์ มันก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิบ่รู้จริงๆ เนาะ ก็ฮู้แต่แค่ว่า เขาเจ้าเว้ามาเนาะ เอฟซีบอกมาเนาะ เพิ่นว่า ไฟที่ถนนเฮ็ดใหม่ขยายใหม่นะครับเนาะ เพิ่นตีเส้นจราจรแล้วเรียบร้อย แล้วก็เดินไฟแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ มันจริงหรือไม่ มันจริงหรือไม่จริง เท็จหรือไม่เท็จ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงนะครับ เฮาอย่าไปรับข่าวสารโดยที่ว่ามันไม่จริงนะพี่น้องเนาะ เฮาต้องรับข่าวสารที่มันจริงๆ เนาะ นะครับ บางเรื่องเฮาได้ยินแต่เขาเว้า ยินแต่เขาว่า แม่นบ่ครับ เขามันเกิดที่หลังหูเด้อ พี่น้องเรื่องสังเกตว่างัวควายเฮาออกมาเนี่ย เขาบ่ทันเกิด แต่ว่าหูมันนี่มันออกมาแล้ว แม่นบ่ มิฉะนั้นเฮาต้องฟังไว้ซื่อๆ นะครับ ฟังไว้ซื่อๆ อย่าไปเชื่อนะครับ เขาว่า เขาว่านั่น อีหยังก็มีแต่เขาว่านะครับ เบิ่งบรรยากาศตลาดอุบลรัตน์เบ้ยนะครับ คึกคักเลยนะครับ พุ้นน่ะ ไฟอะละอาราม โอ้ย สวยงามเลยพี่น้อง พุ้นเบ้ย แนมไปเห็นไฟอักลากแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิงามแท้ เอ้า คันงามแล้วบ่เก็บภาพไปพี่น้องเบิ่ง มันก็สิบ่ชัวร์นะครับเนาะ ต้องไปเก็บไปให้พี่น้องเบิ่งนำพุ้นน่ะ เอ้ย นี่อำเภออุบลรัตน์ยามเย็นๆ เด้อครับเด้อ นี่พุ้น เอา นะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ ทั่วทิศทั่วไทย มาเที่ยวอำเภอเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ เพราะว่ายังไง มันสวยงามแล้วนะครับ แต่ว่าถนน <laughs> บ่ทันได้แล้วดี บ่ทันได้ยาวอาลาดนะครับ เฮ็ดเป็นบางจุดบางช่วงไปนะครับนะ ก็บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง ไปติดตามเบิ่งนะครับ ก็ โอ้ย พู้นน่ะ เบิ่งดูพุ้น ตลาดอุบลรัตน์นะครับ ไปเบิ่งไฟบัดพี่น้อง อุ้ย สว่างงามปานยามกลางเว็นเอาโลด พี่น้อง เห็นบ่ เบิ่งรถปานยามกลางเว็นเลย แจ้งสว่าง เห็นบ่ นะครับ พาชมความสวยงามของไฟถนนที่ขยายใหม่นั้นแล้วแล้ว ตีเส้นจราจรก็แล้วแล้ว ไฟก็สว่างไสวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ เออ โอ้ เอา ถ้าบ่เก็บภาพไปพี่น้องเบิ่ง พี่น้องก็คงสิบ่ได้เห็นนะครับเนาะ ก็คาแต่เว้า อัน ได้ยินแต่เขาว่า แม่นบ่ <laughs> ได้ยินแต่เขาเว้านะ นะครับ นี่เรื่องจริงนะครับ Winya พาเที่ยวก็สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเลย เห็นบ่ นี่ครับ เริ่มจากจุดนี้ละ ไปเลย อาดลาดเลยนี่ เห็นบ่นี่ อาดลาด ยาวอาดลาด อาดลาดพุ้น โอ้ย นี่ยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นตัวนี้ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ ไว้จั่งใดนะครับ อาจสิเป็นไปได้นะครับ เส้นจราจรก็แล้วลอยนะ สวยงามเลยนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เส้นจราจรก็สวยงามอร่ามฉ่ำแล้ว ไฟสว่างไสวแล้วพุ้นน่ะ โอ้ ครับ สวยงามแล้วเด้อนะครับ ฝากถึงพี่น้องที่มาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ยามคืนก็เห็นสะดวกสบายแล้วพุ้นน่ะ แต่ว่าถนนบ่ทันแล้วเบิดเด้อครับเด้อ มันมีบางช่วงบางจุดอยู่ ต้องระมัดระวังนะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่เบิ่งดู เห็นบ่ ถ้ามันแล้วแล้วอิหยังก็ดีเบิดล่ะพี่น้องเนาะ ถ้าถนนสวยงามมันก็ ตอนที่เขาเจ้าสร้างอยู่ โอ้ย ลำบากหลาย การเดินทาง การเข้ามาที่ตลาด การ โอ้ยเนาะครับ มันลำบากหลายแนว พอแล้วแล้วมันก็สะดวกสบาย เห็นบ่พี่น้อง ไฟสว่าง ยามมื้อคืน อันนี้ 6 โมงซื่อเด้นี่ครับ นี่ 6 โมงเด้ เวลา 6 โมงซื่อเด้นี่ ถ้าเวลาเดิกๆ ขึ้นมามืดๆ ตึ๊บนี่ โอ้ มันคงสิอร่ามนะครับเนาะพี่น้อง นะครับ เออ อ่ะ ถือว่าบอกข่าวดีกับพี่น้องที่เดินทางเข้ามาเขื่อนอุบลรัตน์นะ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็น 2109 นะครับ หมายเลขถนน 2109 นะ บ่ได้ตันเด้ครับ แต่กี้ถนนเขื่อนอุบลรัตน์เฮาตันเนาะ มันได้แค่มาเขื่อนอุบลรัตน์ซื่อๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้นั่นแล้วนะครับ อันนี้นั่นแล้วนะครับ นี่เห็นปะ มันมาแคบตรงนี้ เห็นปะพี่น้องนี่ มันบีบแล้วเป็นสองเลน มันเป็นเลนเดียว โอ้ ระวังจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ระวังแฮงๆ เด้อ ตรงนี้มันเป็นเลนเดียวเด้อครับเด้อ บัดเด้อ เอาไปเบิ่งต่อไปเด้อดิ เห็นบ่ มันสิเป็นมืดเด้อบาด เป็นเลนสวนทางเด้อบาด เห็นบ่ครับ นี่นะ มันก็ย้อนเขาเจ้าอยากเฮ็ดถนนสี่เลนล่ะแหมเนาะ บ่ว่าอยู่ไสก็แล้วแต่ นะครับ เป็นถนนสี่เลน มันก็เลยสิสะดวกสบายแม่นบ่ ผู้ฟ้าวก็แล่นแซงไปอาลาดเลย อย่าลืมเด้อนะ อย่าลืมโตเด้อนะ นะครับ เนี่ย เห็นบ่ มันสิมืดแล้วเด้บาดพี่น้อง เห็นบ่ เนี่ย ทางมันสิมืดเลยเด้บาด ก็เลยเป็นแล่นเป็น เอาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เปรียบเทียบการใช้ถนนเนาะ คือว่าตอนนั้นมันเป็นสี่เลน อันนี้มันเป็นสองเลนสวนทางนี่ เห็นบ่เนี่ย มันก็เลยสิเป็นมืดๆ เห็นบ่พี่น้อง เลยสวนทางก็สิยากจักหน่อยเนาะ นะครับ นี่ ผู้แซงก็แซงไปได้อยู่ดอกนะครับ ก็เบิ่งเอาเด้อนะครับ แซงมันรถสวนเลนนะครับเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย หกล้อไปยังเปรี้ยงเลยนะครับนะ เห็นบ่ครับ มันแตกต่างกันตรงนี้เด้อครับเด้อ ถนนสี่เลนใหม่ๆ กับถนนเก่าๆ สวนเลนเนี่ยมันเป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งเด้อ นั่นเห็นบ่ ผมเปรียบเทียบไปเบิ่งนะครับนะ เห็นบ่ มันสิมืดตื้อๆ ไปเด้ เห็นบ่ แนมก็สิบ่ชัดนะครับ นั่นมอไซค์ก็ไฟท้ายบ่มีบางคัน เห็นบ่นี่ มันก็อันตรายแน่เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยนะ เบิ่งโลดนะ ผมว่ามันก็ดี ความเจริญอยู่จุดใดก็ ถนนกว้างขวางเท่าใดยิ่งดีแหละพี่น้อง ผู้เพิ่นแล่นช้าก็สิแล่นเลนซ้าย คือ Winya พาเที่ยวนี่ แล่นอยู่เลนช้าๆ จั่งซี้ เขาเจ้าก็สิด่าเอาคันหลังเนาะ เฮ็ดจั่งใดเอานะครับ เฮาขับรถเร็วบ่เป็นเนาะ นะครับ โอ้ย ภาวนาอยากให้เฮ็ดสี่เลนแล้ว เบิ่งเด้ ฮอดพุ้นถนนมิตรภาพปั๊บพุ้นนะ นะครับ คือสิดีให้ มันหรูหราเหลือเกินเนาะ เนี่ย เบิ่งว่าพี่น้องเห็นบ่เนี่ย พุ้นน่ะ หกล้อ โอ้ย ไป 800,000 เลย <laughs> นะครับ เอา บ่ว่ากันนะครับ เขาเจ้าคล่องกับเส้นทางนะครับ เขาเจ้าเป็นรถใหญ่ รถใหญ่สิอยู่สูงก็สิแนมเห็นก่อนเนาะ อันนี้ถนนทาง ถนนข้างทางนะครับ ถนนข้างทาง บ่คือถนนเฮ็ดใหม่เด้ ถนนเฮ็ดใหม่มันเป็นอยู่กลางเกาะเด้ แม่นบ่ อยู่เกาะกลางมันสิเห็นแจ่มหมดเลย อันนี้อยู่ข้างเดียว ข้างซ้ายมือ คันเฮาออกจากตลาดมา มันอยู่ซ้ายมือ บ้านทุ่งโป่งเนาะ ตรงนี้บ้านทุ่งโป่งเนาะ ก็สิแจ้งอยู่ข้างเดียว แม่นบ่ล่ะ ด้านขวามือเฮาก็สิมืดตื้อๆ คือเห็น เห็นบ่เนี่ย นะครับ แต่ว่ามันก็พอแนมเห็นอยู่นะครับ ไคกว่ามืดตึ๊ดตื้อแหม โอ้ย อะละอารามแต่ พุ้นน่ะ นะครับ เบิ่งโลดเด้อ สังเกตเบิ่งหม่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์เฮานะครับเนาะ สวยงามเลย เห็นบ่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ นะครับ เบิ่งเพีย ข้างๆ ยุบยับยุบยับอยู่พุ้นน่ะ โอ้ย เอาครับนะ เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง มันสิยาว หรือว่าเอาสั้นๆ ได้ใจความเนาะ หรือว่า แตกต่างกันระหว่างถนนสี่เลนกับถนนสวนเลน สองเลนกับสี่เลนมันแตกต่างกันจั่งใดเนาะ นี่เห็นบ่นี่ เนี่ยมันมืด รถสวนทางมานี่แนมบ่เห็นเลยเด้นี่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ก็หันมันมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้ Winya พาเที่ยวนะครับ สินำเสนอคลิปดีๆ ให้พี่น้องติดตามไปตลอดนะครับเนาะ ครับผม Winya พาเที่ยวก็บ่มีหยังหลาย อยากให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศต่างๆ เนาะ ยามกลางคืนแหน่ ยามเว็นแหน่ อันไหนมันดีบ่ดีก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะนะครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม ผม Winya พาเที่ยว สวัสดีครับ